ใหญ่ชุดนะครับท่านนายกวสันต์จะอธิบายเราฟังว่าภาพนี้เป็นภาพที่ไหนบ้างครับ
ภาพแรกเลยพระบรมธาตุนะครับอย่างที่อาจารย์เคยมีว่าที่มีเรือที่ยาวอาจารย์จำได้ครับภาพนี้นะฮะ
ครับผม ครับ
ที่อาจารย์เคยมีภาพนี้
ภาพนี้นี่ติดน้ำเนาะ
ติดน้ำครับอาจารย์ครับแล้วมีเรืออยู่ลำจะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรือตัวนี้นะฮะอันนี้อันนี้เป็นภาพ
ติดน้ำเลยนะ ครับผม แสดงว่าภาพนี้ก็ไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับอันนี้ก็จะเป็นฮะอาจารย์อันนี้
นี่ สะพานกำแพงเพชร
สะพานกำแพงเพชรฮะอันนี้เป็นเป็นที่หนุ่มสาวก็ไปจีบกันนะสมัยนั้นนะอาจารย์คงนะครับ
<laughs> ก็ก็ก็ขี่จักรยานมา
ขี่จักรยานไปฮะเขาจะแต่งตัวสวยมากเลยครับนะครับที่สะพาน
อย่างนี้
ตอนนั้นไม่มีมอเตอร์ไซค์อะไรน้อย
มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเดียว <laughs> ครับผม
อ่าแหล่งเดียวฮะสะพานกำแพงเป็นที่จีบกันฮะหนุ่มสาวอันนี้เป็นบ้านอ่า
นี่ก็สาวๆกำแพงเพชรทั้งนั้นนะนะ
ใช่ครับสะพานกำแพงเพชรครับ
ข้ามมานครชุม
ครับอันนี้เป็นบ้านโกไทยบ้านพี่สุภาพนั่นแหละครับตอนนั้นเป็นน้ำท่วมนครชุมฮะแล้วก็จะมีสะพานไม้ให้ข้ามสมัยก่อนนะฮะ
อ๋อ ครับผม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพพื้นพื้นวิถีของบ้านนั้น
นี่ช่วงน้ำท่วมเนาะ
ช่วงน้ำท่วมครับอาจารย์ครับนะครับ
ก็เก่ามากประมาณปีสองพันห้าร้อย
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะที่น้ำท่วมเห็นไหมอันนี้จะเป็นบ้านร้านทองแม่จำหลัดตรงนี้ฮะอุดมรัตนสิริชัยครับนะร้านขายทองที่ว่าปิดบ้านขายนะครับอันนี้แหละครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม อ่า อ่า
นะอันนี้จะเป็นภาพโบราณอันนี้ครับ
นี่ใครแต่งงานกันไม่รู้เนี่ย
อ่าอ่าน้าหลัดฮะน้าหลัดกับน้าจู้
อ๋อ
นะครับแล้วก็น้าหลัดกับน้าจู้แต่งกันครับนะนานนานสมัยโบราณเขานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปถึงภาพที่จะมีสภาพสะพานซึ่งมีซุงนะครับสะพานนี้ฮะสะพานตากแล้วมีซุงตอนสมัยแรกของของคุณแม่จำหลัดก็ให้ไว้นะครับ
เหรอ อ่าอ่าอ่า นี่หนุ่มโบราณนะเก๊กกันนะ
ครับเป็นโบราณใช่ครับเมื่อก่อนนี้นะครับ
<laughs>
อันนี้เป็นบ้านของป้าจิตนะฮะป้าจิตนะครับอันนี้ผมนะครับ
อ๋อป้าจิต
ครับ เอ่ออันนี้ผม
ป้าจิตนี่เป็นบ้านที่
ครับเออถ้าถ้าถ้าน่าจะเป็นเขาโค้งจากโรงเรียนนะครับ
นี่นี่โรง โรงโรงเรียนวัดบรมธาตุเนาะใช่ไหม
อ่าฮะน่าจะใช่ไม่ไม่แน่ใจเป็นบ้านนครชุมฮะบ้านนครชุมสมัยก่อนครับบ้านนครชุมสมัยก่อนนะครับ
วัดนครชุมเหรอ ปีสองหนึ่ง
ครับปีสองอ่าใช่ฮะปีสองหนึ่งครับใช่ครับอันนี้ผมจำได้เดี๋ยวตรงนู้นจะมีมุมนึงเป็นมุมเกี่ยวโรงเรียนเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นภาพแต่งงานของพี่ตุ่มพี่ทองลูกของลุงสนั่นเมกพัฒน์ฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะมีคุณแม่ผมอยู่นี่นี่ลุงหนั่นป้าลิ้วนี่แม่ผมอันนี้ผมอยู่นี่ตอนเด็กๆนี่ผมอยู่นี่นะครับผม
เหรออ๋อนี่ท่านนายก ตอนนั้นก็สักห้าขวบเจ็ดขวบมั้งเนี่ย
อันนี้ผมอยู่ ห้าห้าขวบเจ็ดขวบครับใช่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นพิธีแต่งงานการแห่นาครอบเจดีย์วัดพระธาตุสมัยก่อนเขาบวชที่นั่นนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นขบวนแห่นาคนะครับเป็นภาพโบราณอันนี้ได้ผ่านตลาดนครชุมด้านหน้าฮะ
ครับ
เส้นเส้นถนนศรีรัตน์ด้านหน้าเลยอันนี้ฮะตรงบ้านเขาเนี่ยครับมีรถจี๊ปกลางของพี่ตุ่มเขาสมัยก่อนครับของลุงหนั่นเขานะฮะ
อื ม ครับผม อันนี้เป็นของบ้านศักดิ์สวภาค
ครับครับผม อ่าใช่ครับอันนี้อันนี้อาจจะเป็นพิธีส่วนมากจะเป็นงานเกี่ยวกับการบวช
เออโรงแรมอยู่ตรงไหนนครชุมหรอ
อะไรนะครับโรงแรม
โรงแรมอยู่ตรงไหน
เอ่อ
เนี่ยเขาบอกหน้าโรงแรมเก่านครชุมไม่ผมก็
นี่ฮะนี่ฮะ โรงแรมนี้ก็คือมันมีตรงตรงตรงนู้นฮะตรงตาสิทธิ์หัวกวางนึกออกไหมจากจากบ้านตึก
บ้านเจมาป่ะ
อ่าใช่ไม่ไม่ไม่ฮะด้านนี้เลยฮะ
อ๋อ
ถัดจากตรงตึกแจ็คหมาไปนึกออกไหมฮะ
ครับผม
ถัดไปเป็นตาสิทธิ์หัวกวางไปตาตาเสริมขายข้าวหมูแดงแล้วเป็นโรงแรมฮะตาสิทธิ์ก็จะตาสิทธิ์หัวกวางเขาจะสักพวกกวางเก้งอะไรเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ใต้โรงแรมเนี่ยครับนะผมจำได้ตอนเด็กๆอันนี้จะเป็นคนที่ชอบยิงปืนผมจำไม่ได้ก็แกชื่ออะไรมีงานแล้วแกชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นเจ้าแรก
อ่า อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่ เหรอ
ครับเวลามีงานบวชงานแกจะยิงปืนขึ้นฟ้ามีคนนึงฮะ
ครับผม เมื่อก่อนก็ไม่เครียดกันเนาะเรื่องนี้นะ
เนี่ยนะฮะเนี่ยจะเป็นคนเดียวที่ชอบยิงปืน
อื
นะครับมีอยู่คนเดียวฮะ
ม เป็นกำนันแล้วป่ะ
อ่าไม่ใช่ฮะเป็นเป็นผมจำไม่ได้เป็นนายทหารเล่นตำรวจหรือสักอย่างนะครับ
ครับผมอ๋อ นี่กำลังทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย
เอ่ออันนี้อันนี้เอ่อเมื่อก่อนเขามีเข้าทรงอาจารย์นึกออกไหมพวกลำผีฟ้าเข้าทรงอะไรสักอย่างนะเมื่อสมัยก่อนก็จะมีอย่างเงี้ย
เข้าทรง เข้าทรงหรือเปล่า เออ เออเออเออ
นะครับเวลาเข้าทรงว่าอ่าใช่ครับ
เนาะท่ารำสวยทีเดียว
เวลาเข้าทรงฮะเมื่อก่อน
ครับผม อ่าภาพนี้เป็นภาพสาวงามอีก
อ่าสาวงามฮะใช่ฮะนี่ของของบ้านครูโยชน์ฮะมากุญชร อาจารย์ประโยชน์มากุญชรฮะแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นใครมั่งเป็น
อ๋อ ก็มากุญชรนะฮะ ครับผม
นะครับอันนี้น่าจะเป็น
นี่ก็เป็นสาวมาเที่ยวสะพานเหมือนกันเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นพี่นงเยา พี่นงเยา
<laughs>
น่าจะใช่นะ
คนนี้น่าจะเป็นท็อป
อ่าน่าจะครับประมาณนี้ครับ นี่สาวๆ
นะฮะนี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีคุณค่ามากสำหรับ
ครับผม อ่าเป็นอีกชุดนะครับ ครับผมครับ
กำแพงเพชรเรานครชุมเรานะครับเดี๋ยวท่านนายกพาเราไปดูอีกชุดเนาะ
ครับผมครับ อ่าแล้วมีมีชุดครับเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับเรามาชมภาพอีกชุดแล้วนะครับซึ่งเป็นชุดใหญ่ชุดนะครับเดี๋ยวท่านนายกวสันต์ จะอธิบายเราฟังว่าภาพนี้คือภาพอะไรครับผมของนครชุมเราครับเชิญฮะ
อันนี้นะฮะเป็นบ้านของเอ่อเอ่อมันมีทั้งบ้านเมฆพัฒน์บ้านผมรักษาเลขปานคือเป็นบ้านของ เมื่อก่อนคุณมาลัยจุพินิจนะฮะก่อนที่เขาเขียนนิยายเขาจะไปอาศัยที่บ้านนี้นะไปหาของป่าแล้วกลับมาเขียนนิยายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุ่งมหาราชหรือชั่วฟ้านินทาก็จะเขียนที่นี่นะครับที่บ้าน
ครับผม อ่าล่องไพรก็มาอยู่ที่นี่อ่าอยู่นี่
อ่าลองพันอยู่ที่นี่หมดเลยครับนะครับเนี่ยเขาจะเป็นภาพเดิมของเขานะครับที่บ้าน
นี่นี่ใช่ป้าทวินไหม
ป้าทวินนะฮะป้าทวินนะตอนนี้เป็นคนที่คุณแม่ทวินเนี่ยเป็นต้นตำรับของข้าวตอกตัดนะครับ
ป้าทวินนะ ข้าวตอกตัดนะฮะ
ตอนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าโชคดีว่าบรรพบุรุษลูกหลานท่านยังทำต่ออยู่สืบอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่ครับ
ท่านเสียชีวิตอืม ครับผม
นะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นคุณยายอันนี้ของตระกูลแม่กพัฒน์ฮะในคุณยายถาดนะครับอันนี้ก็คือภรรยาของคุณลุงสรุปนะฮะอันนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วครับอันนี้ก็ลูกๆกับหลานท่านนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปโบราณนะครับ
ฮะฮะ
อ่าแล้วก็มาที่อันนี้เป็นครอบครัวเกียรติเบญจกุลก็ร้านสระอซึ่งเมื่อครู่ที่เราเคยผ่านมานะครับเป็นพิธีบวชนะครับบวชพระอันนี้เป็นบรรยากาศของนครชุมสมัยโบราณนะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็จะเป็นถนน
ครับผม นี่มันช่วงไหนครับเนี่ย
อันนี้ช่วงนี้ใกล้ๆถ้าผมจำไม่ผิดรู้จะ
ใช่ช่วงตลาด
อ่าช่วงตลาดฮะ
หน้าร้านแม่สุภาพหรือเปล่า
อ่าฮะแถวๆนี้ไปเรื่อยๆครับน่าจะใช่ฮะเพราะมันจะไปวัดสว่างนะนู้นนะครับใช่ฮะอันนี้เป็นสามแยกเลยฮะสามแยก
นะ น่าจะใช่เนาะ อืม สามแยก
อ่าใช่ตรงนี้
ที่นี่ใช่ไหม
ฮะที่นี่ที่ตรงนู้นฮะตรงนู้นฮะด้านด้าน
ที่อ๋อสามแยกตรงโน้นนะฮะ
ถนนศรีรัตน์นะครับตรงนี้อันนี้จะเหมือนบ้านป้าแกะสมัยนี้นะฮะสมัยก่อนตอนนี้ก็อยู่บ้านป้าแกะทางนี้
อ่าอ่า ครับผม
ตรงนี้พอเลี้ยวมาก็จะเป็นนี้ฮะ นะครับเป็นอันนี้เป็นในตลาดตลาดซอยพวงทองที่เราเห็น
ครับ
ร้านนึกออกไหมฮะที่มีตลาดสดของอาจารย์นั่นนะฮะอัมพลพวงทองนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสะพานสมัยก่อนครับสะพานผมก็ไม่แน่ใจว่าสะพานอะไรนะฮะใช่ข้ามคลองสวนหมากสมัยก่อนนะครับ
สะพานข้ามคลองสวนหมากกันมั้งนะ อ่า นะฮะ
ครับอันนี้ก็จะมีวิธีอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นของเครือรัตนไพบูลย์นะหลวงพ่ออุโมงค์สมัยก่อน
ครับผม
นะครับก็จะไปถ่ายรูปกันที่นั่นนะครับ
อ๋อนี่หลวงพ่ออุโมงค์เหรอเนี่ย
อ่าใช่ครับสมัยก่อน
นี่ก่อนก่อนบูรณะมั้งเนี่ยเนาะ
อ่าฮะก่อนบูรณะครับน่าจะใช่ฮะสมัยก่อนอันนี้ก็จะมีรถนะครับ รถโบราณของเขาที่เขาเก็บสะสมกันนะครับ อันนี้เป็นรูปของบ้านผลบุญฮะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นใครนะฮะ ของพวกเอ่อ คุณหมอนงเยา
ครับ
กับอาจารย์อำนวยผลบุญผมไม่ทราบเป็นบรรพบุรุษ
น่าจะเป็นทาง
อ่าทั้งพ่อแม่รุ่นพ่อและแม่
รุ่นพ่อมั้งก็อำนวยในรุ่นผมแล้วนะ
ครับผม อันนี้สมัยก่อนสะพานกำแพงนะฮะไม่ยังไม่มีเขาจะใช้โป๊ะในข้ามเอารถข้ามฮะสมัยก่อนนะครับกำแพงที่ข้ามจากนครชุมไปเนี่ยต้องเอารถใส่โป๊ะข้ามไปฮะนะครับมีเรือลากข้ามไป
ไม่ อ่า
อันนี้เป็นภาพเมื่อก่อนเนี่ยมีน้ำท่วมใหญ่แล้วว่าประชาชนชาวนครชุมมาร่วมพัฒนาซ่อมแซมบ้านกันนะครับอันนี้เป็นภาพเหมือนในหนังเราเคยดู Killing Field อาจารย์นึกออกเหมือนมีจอบมีเสียม
ครับ อ๋อมาบูรณะเนาะ
เอาไปบูรณะวัดกันครับมาบูรณะทั้งนครชุมครับผม
อันนี้อันนี้ฝั่ง
อันนี้ฝั่งนครชุมฮะฝั่งนครชุมจะข้ามไปฝั่งกำแพงครับ
นครชุมหรือฝั่งกำแพงอ๋อ ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นตลาดย้อนยุคสมัยโบราณอาจารย์ เขามีแล้วนี่ขายผลไม้นะฮะมีมานานแล้วเป็นสาแหลกนะครับเป็นงานอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่เป็นตลาดนะครับอันนี้ประกวดนางนพมาศอะไรสักอย่างนะสมัยก่อนนะ
อ๋อ ครับ
อันนี้พิธีแห่การบวช
อ๋อแห่นาคทำอย่างนี้เหรอเมื่อก่อนเนี่ย
แห่นาคครับเมื่อก่อนครับใช่อย่างเงี้ยฮะ
มีคานหาม
มีการหามครับสมัยก่อนเหมือนเหมือนเหนืออาจารย์ใส่หมวกใส่เหมือนเหมือนเมืองเหนือฮะ
อืม ครับผม เอ่อแต่นี่ก็นครชุมเรานะ
คล้ายๆนครชุมเราครับนครชุมครับ
ไม่โยนใช่ไหม
ไม่โยนครับไม่โยนครับไม่โยนครับ
<laughs> เห็นที่ข้างเหนือโยนเนาะ
ครับครับ
อ่า
บ้านทองก็ป้าประจวน ประจวนนะครับ
ป้าจวนแม่ลำพูนี่นะ
อันนี้ อ่าอันนี้นาเฟียม
แม่เฟียมแน่เลยนะ
เมียอ่าใช่ฮะเมียกำนันดำริครับอันนี้นะครับอันนี้สมัยโบราณหนุ่มสาวสมัยโบราณนะครับ
แม่เฟียมอ่า ครับผม
นะครับถัดมาก็เนี่ยเหมือนกันฮะภาพชุดเดียวกัน
ครับ
หนุ่มสาวของตะของใต้เขานะครับอันนี้หมู่ที่สาม
นี่ นี่ ยายลำพู
ครับผม อ่าใช่ครับใช่ครับเยลฟูใช่ครับอันนี้
<laughs>
ดูท่า action ของสาวๆสมัยก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นท่าสวยงาม action เขานะเหมือนนางแบบนะครับแม่เฟียมฮะแม่เฟียมฮะ
นั่นแม่เฟียมไหมเนี่ย แม่เฟียมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
นะครับอันนี้
โอ้งดงามมากเลย
ครับผมครับ
นะฮะ
อันนี้เป็นบ้านสังสุวรรณก็ครูแดงฮะสังสุวรรณ
อ๋อนี่บ้านครูแดงใช่ไหมฮะ
นะอันนี้อาจารย์รู้จักนะฮะครูแดง
รู้จักครับผม
อันนี้ฮะ
นี่ครูแดงสาวๆเหรอ
อ่าน่าจะใช่ครับน่าจะใช่เขาหน้าใช่ฮะ
เออเนาะ
ได้ครับเขาเขาหน้าเขาอย่างนี้แหละครับ
เพราะคุณพ่อครูแดงนี่เป็นผู้ใหญ่ที่มีคนรู้จักมากนะฮะในกำแพงเพชร
ครับครับ ครับผมครับอ่า ครับผม
ไม่รู้นะไม่รู้คนนี้ป่ะ
อ่าอันนี้ที่ผมพูดถึงอันนี้ภาพสำคัญเลยฮะอันนี้เป็นสะพานดำที่ข้ามไปตาก
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็คือที่ร้านทองแม่จำหลัดท่านอนุเคราะห์ให้นะครับอันนี้อันนี้เป็นภาพ มีซุงเมื่อก่อนเขาล่องซุงกันฮะ สะพานดำสมัยก่อนสะพานข้ามไปตากครับ
อันนี้
สะพานเหล็กครับเป็นสะพานเหล็ก
สะพานเหล็กเหรออ๋อที่เราเรียกสะพานดำสะพานดำนี่นะ
ที่เขาวิ่งสะพานเหล็กครับ สะพานดำก็คือสะพานเหล็กครับ
คือสะพานปัจจุบันเนี่ยนะ
อ่าเราเดี๋ยวที่ที่เราข้ามไปตากนี่แหละครับในนครชุมไปตากก็จะมีเมื่อก่อนเขาล่องซุงกันฮะล่องแพล่องซุงอันนี้หาอยู่ยากครับไม่ค่อยมี
อ๋อ อืม ท่านนายกวสันต์มุนินทร์เนี่ยพาเรามาชมที่ ต้นตำรับทุ่งมหาราชคือครูมาลัยชูพินิจนะครับเป็นไงบ้างครับท่านวสันต์ฮะ
ก็ก็ต้องขอบคุณท่านนะครับเพราะว่าท่านท่านปลุกกระแสเพราะว่าของนครชุมเราเนี่ยก็คือของสวนหมากนะครับคือทุ่งมหาราชนี่แหละครับตั้งแต่รุ่นผมเด็กๆเรียนนะครับ
ครับผม ฮะฮะ ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นอยู่ที่นี่เองเป็นบรรยากาศของบ้านเราจริงๆนะครับก็ต้องต้องเรื่องนี้ต้องอาจารย์ครับเพราะอาจารย์รู้เรื่องนี้เยอะกว่าผมนะครับต้องต้องถามอาจารย์ท่านอาจารย์สันตินะครับ
ก็ทำงานวิจัยเรื่องนี้นะฮะ
ครับผมครับอันนี้ท่านก็
ทุ่งมหาราชก็คือ เขาบอกว่า ถ้าคิดว่ารู้เรื่องนครชุมเรื่องกำแพงดีเนี่ยถ้าไม่อ่านทุ่งมหาราชอย่าพูด <laughs> เพราะว่าคนที่จะรู้เรื่องกำแพงดีและนครชุมดีต้องอ่านเรื่องทุ่งมหาราชเท่านั้นจึงจะเรียกว่ารู้ดี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนให้หาอ่านได้นะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
ครับผมนะครับ
อันนี้เป็นชุดผลงานของครูมาลัยเนาะ
อ่าครับผมใช่ครับ
ครูมาลัยนะฮะ
ใช่ครับเขาใช้นามปากกาเป็นเรียมเองมั่งเป็นน้อยอินทนนท์มั่งอะไรนะครับ
ครับตรงนี้ที่ชั่วฟ้าดินสลายที่กำลังทำเป็นภาพยนตร์
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ สร้างมอง
อ่าตามมองครับ
ได้พาเรามาดูที่เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในเมืองนครชุมเรานะครับก็จะเริ่มต้นจาก หลวงพ่อพระครูธรรมาธิบดีศรีนะฮะ เคยเป็นเจ้าอาวาสนครชุมใช่ไหม
เคยเป็นครับเป็นเจ้าวาด
ที่วัดบรมธาตุนะฮะ
วัดบรมธาตุครับผมก่อนก่อนหลวงพ่อวิเชียรโมลีครับ
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็มีชื่อแล้วก็สองคนนี้ก็เขาลือว่าเป็นเศรษฐีของนครชุมสมัยก่อนครับคุณพ่อทองมากับคุณแม่พยอม
ผมดูที่ท่านบริจาคนี่เจ้าของอยู่นี่
เป็นเศรษฐีเก่า ครับผมเจ้าของอยู่นี่ครับอาเชิญฮะเชิญเชิญพี่โป้
ท่าน อาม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 าพูดคุยกันหน่อยมาพูดคุยกันหน่อย
มามาเลยฮะเจ้าของมาคุยหน่อยฮะ ไม่กล้าไม่เป็นไร
บอกว่าผมได้เก็บรูปไปแล้วนะฮะท่านบริจาค มากกว่าเจ้าเมืองอีก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่ามีกระตัง
มีกระตังฮะเขาบอกเป็นคนที่รวยที่สุดในนครชุมตอนนั้นนะครับสมัยนั้น
ครับผม ชื่อพ่อทองมาผลบุญกับแม่พยอมผลบุญนะฮะเป็นพ่อค้าไม้เนาะ
พ่อทองมา คุณแม่พยอมผลบุญครับผมครับ ครับผมครับอันนี้เป็นตั้งแต่ช่วงเกี่ยวกับช่วยเหลือราชการทหารครับ
ครับผม
อันนี้คือบริจาคซื้ออายุธภัณฑ์ให้กับทหารนะครับตอนนั้น
อื
อันนี้บริจาคให้สหประชาชาตินะตั้งแต่ปีสองสี่แปดแปดตอนสงครามโลก
ม โอ้โห ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นสิบบาทนะอืม
ใช่ฮะ อันนี้สองสี่สองสี่แปดสี่สองสี่แปดแปดนี่คือสงครามโลกแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือมอบให้ช่วยเหลือกรณีเขาพระวิหารอาจารย์ไหมตอนเขาวิหารตอนสองพันห้าร้อยสองแต่เราเสียตอนสองพันห้าร้อยห้านะครับ
อ่าอ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตอนนั้นบริจาคห้าบาทช่วยชาตินะครับ
นี่ นี่ก่อน
ก่อนฮะก่อนจะเสียครับ
ก่อนที่พวกเราบริจาคกัน
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นสร้างปืนกลให้จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
ครับผม
บริจาคช่วยฮะสร้างปืนกลให้จังหวัดกำแพงเพชรฮะ
อืมให้เท่าไหร่แปดสิบบาท
ฮะฮะสมัยก่อนก็ก็เยอะ
แปดสิบบาทนี่ซื้อทองได้หลายบาทมั้งเนี่ย
ได้ครับได้ครับสองสี่แปดหนึ่งนะตอนนั้นนะครับ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นนิยาย
อ่าตรงนี้มาที่
ครับเป็นบทประพันธ์อะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะครับเหมือนเขาเขียนใช่ไหมอาจารย์เป็นบทประพันธ์
อ๋อเป็นเป็นสิ่งที่ ลุงสองคนเขียนไว้นะลุงกับป้าเขียนไว้เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นสูตรยา
อ๋อครับผม
โบราณครับที่เขาเขียนมีลูกกลอนมีอะไรนะครับ
ชุดนี้เป็นชุดของ
อ่าของบ้านยศปัญญาก็คือนั่นแหละครับบ้านป้าสมทวินนะคุณยายสมทวินนะครับ
อ๋อแล้วใช่น้ำคุณยศปัญญาเหมือนกันเหรอ
เอกปานฮะยศปัญญาฮะ
อ๋อเหรอ
อ่าฮะอ้าวไม่ฮะคุณคุณชื่อยศปัญญานี่เป็นลุงนึกป้าเจียกป้าเจียกแต่งงานแล้วใช้ยศปัญญาแต่จริงๆเขาก็ยังเป็นเอกปานนะครับ
ครับผม อ๋อ
คุณแม่สมทวินเอกปาน
อ๋อมามามาแต่งงานกับพวกยศปัญญานะฮะ
ฮะยศปัญญาครับ
ก็พวกแสงทอง
อ่าฮะฮะ
อาจารย์แสงทองเนาะ
อ่าฮะใช่ครับอยู่นี่แหละครับ
อ่า ชุดนี้
ครับของของบ้านเขาทั้งหมดเลยฮะชุดนี้ของบ้าน
อ๋อของบ้านทั้งหมดเลยนะฮะอืม
ครับผมครับ อันนี้บ้านยศปัญญาเหมือนกันฮะอันนี้แต่งงานแล้วตอนนี้เขาบวชนะครับ อันนี้เป็นโปสการ์ด ของหลวงพ่อเอ่อผมจำไม่ได้ว่าใครส่งให้หลวงพ่อวิเชียรวิเชียรโมลีส่ง
ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดสอง
ฮ่าฮ่า
นะฮะ
สมัยก่อนครับ
ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกเนาะ
ครับผมครับใช่ครับ
ก็แปดสิบปี
ครับผมครับ ที่ข้ามมาเนี่ยที่ที่ข้ามวัดตอนที่เป็นสะพานปูนนะครับ
ใช่ใช่สะพานที่เดียวกับสะพานปูนใช่ไหม
ฮะที่จากสะพานที่ทำนี่ฮะสะพานปูนด้านนู้นนะครับอันนี้ฮะสะพานข้ามวัดสว่างเป็นสะพานเหล็ก
อืมครับผม อันนี้คือคลองสวนหมาก
ของสวนหมากครับของสวนหมากตรงตรงวัดตอนนั้นน้ำน้ำขึ้นมากครับน้ำท่วม
โอ้โห มันจะไม่
ครับ
อ๋อผมจำได้แล้ว
เนี่ยเวลาบ้านห้างใช่ไหมอาจารย์
แถบนี้ที่ข้ามจากวัดสว่างมานะ
อ่าฮะใช่
ใช่ปะน่าจะใช่นะ
ใช่นะไม่ใช่ตรงตรงนี้จะมีบ้านห้างอยู่แถวนี้เพราะว่าก็
บ้านห้างน่าจะอยู่ตรงนี้
ครับครับได้อยู่ตรงนี้ใช่น้ำท่วมใช่
อ่าบ้านห้างอยู่นี่เพราะต้นฉำฉาอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับได้ครับ
อืม
นี่สะพาน อันนี้ก็หาดูยากไม่ค่อยมีนะสะพานวัดสว่าง
ครับผม
อันนี้เป็นไง
ศาลาหลังเก่าวัดสว่างคือ
อ่าฮะ วัดท่าหมันฮะ
วัดท่าหมันนะ
ครับครับวัดท่าหมันฮะศาลาเก่า
อืม นี่คืองานศพมั้งนะ
อ่าฮะใช่ครับงานศพน่าจะใช่งานศพนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเขื่อนเขื่อนภูมิพลฮะ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากที่บ้านกระดิกกระจรเขาให้มาเขาเป็นภาพถ่ายสมัยโบราณมีเรือล่องเรือ
ครับ อืม ตั้งแต่รุ่นแรกๆกันเนาะ
รุ่นแรกๆเลยครับอันนี้
ครับผม
อันนี้โรงเรียนเมืองกำแพงสมัยก่อน
โรงเรียนววเนาะ
ฮะฮะววครับ
ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยนะฮะ
ครับผมครับ
ที่ท่านนายกได้เก็บภาพเหล่านี้ไว้
ครับผมครับ
ถ้าไม่ได้จัดงานไปไว้ไหนครับเนี่ย
อ๋อก็คงเอาเก็บไว้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ของเราครับผมเอาไว้โชว์ก็คงเป็นอย่างนี้อาจารย์ผมว่าคงจะอยู่คู่กับตลาดย้อนยุคเราไปครับ
อืม สมมติไม่ใช่ตอนที่ไม่ได้จัดตลาดย้อนยุคอ่ะ
อ๋อเก็บไว้ฮะจะเก็บไว้มีที่เก็บฮะมีที่เก็บครับเก็บเอาไว้ครับครับผมครับ
มีที่เก็บนะฮะโอ้เสียดายมากเลยนี่ลงทุนไปไม่ใช่น้อยสิฮะเนี่ยทำภาพเหล่านี้
อ๋อไม่ไม่ เอ่อแค่แค่ค่าทำค่าทำไวนิลเฉยๆฮะ
เดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับ
ได้ครับ
โดยที่ จะให้ท่านนายกได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกที่ชมรายการของเราอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญท่านนายกครับ
กราบขอบคุณโดยเฉพาะรายการของท่านอาจารย์สันตินะครับท่านอาจารย์สันติที่เป็นบุคลากรที่ มีคุณภาพแล้วก็มีมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลผมก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มีความรู้มากผมนี่เป็นผู้น้อยก็ต้องอาศัยท่านอาจารย์ช่วยเยอะตลาดย้อนยุคของเราเนี่ยก็ได้ได้ได้ส่วนหนึ่งแรงบันดาลใจก็จากท่านอาจารย์สันตินะครับได้ให้แนวความคิดมาก็คุยกันมานานแล้วก็จนกระทั่งเรานำมาปฏิบัตินะครับจนกระทั่งต่อไปอนาคตก็ต้องหวังพึ่งอาจารย์อีกเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่านมาลัยชูพินิจเรื่องวัดพระบรมธาตุวัดสว่างหรือวัดท่าหมันเนี่ยครับก็ต้องให้อาจารย์ช่วยอีกมาก
ครับ ครับผม
ผมในนามของนครชุมฮะชาวนครชุมทั้งหมดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว กำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียงทั้งทั้งประเทศไทยด้วยนะครับหวังว่าจะฝากตลาดย้อนยุคของเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดกำแพงแล้วก็แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงให้ความเมตตาเราแล้วมาเยี่ยมเยียน